ดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้นะคะ ดวงชะตามีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องมีสติ เรื่องการงานถึงแม้ว่าจะมีความเบื่อเซ็งหรือล้านะคะ ในการทำงานอยู่ แต่ว่าก็จะมีงานเข้ามาให้ทำ มีงานเยอะหน่อยนะคะ ในช่วงต้นปี ทำงานเหนื่อยก็เห็นผลได้ละค่ะ มีโอกาสที่ดี แต่ว่าพอวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ จนถึง หนึ่ง ตุลาคม จะเริ่มมีความกดดันในการทำงานละ งานเริ่มมีความยาก เริ่มมีอุปสรรค ระวังการคิดผิด คิดพลาด ตัดสินใจผิด ตัดสินใจพลาด ระวังการตกงาน ระวังการเปลี่ยนงานนะคะ แล้วจะกลับมาตั้งหลัก หรือมีความสำเร็จในการทำงานได้อีกครั้ง ต้องรอ สอง ตุลาคมเลยนะคะ จนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ เนี่ยช่วงตรงเนี้ยจึงจะกลับมาเป็นช่วงแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนเกิดลัคนาราศีพิจิกนะคะ ต้องตั้งใจฟังคำพยากรณ์ เห็นไหมฟังคำพยากรณ์ยังต้องมีสติเลย เพราะว่าจะมีช่วงไทม์ไลน์หรือเวลาบอกอยู่ว่าช่วงไหนต้องระวังและช่วงไหนดีนะคะ เรื่องการเงิน ต้นปีกับปลายปีหัวท้ายนะคะ จะได้เงินมากค่ะ ค้าขายมีกำไรลงทุนได้นะคะ แต่ว่าช่วงที่จะมีรายจ่ายเยอะหรือว่าจ่ายเงินมากเนี่ยอาจจะเป็นการจ่ายเงินไปกับการลงทุนก็ได้นะ จ่ายเงินไปกับบุตรหรือบริวารก็ได้ในกรณีคนมีลูกก็อาจจะจ่ายเงินไปกับลูกก็ได้ค่ะ ก็คือในช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม อันนี้เป็นช่วงที่หนึ่ง นี่คือช่วงที่จะมีรายจ่ายนะคะ และอีกช่วงหนึ่งคือ ยี่สิบสาม ธันวาคมไปจนถึงปลายปีก็คือเอาง่ายๆว่าสัปดาห์สุดท้ายของปีอะค่ะ จ่ายเงินแยะเสียเงินเยอะรายจ่ายมากนะคะ แล้วช่วงเวลาที่ได้บอกไปไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือทำการค้าทำงานอะไรก็ตามแต่นะคะ อย่าโลภค่ะ เพราะถ้าโลภนะคะ เงินหดเงินหาย เรื่องความรักตั้งแต่ต้นปีค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ความรักดีค่ะ มีความสุขด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงเอยแต่งงานสำหรับคนที่คบกันมาแล้ว นานแล้วอยากจะลงเอยอยากจะแต่งงานหรือคนอยากจะมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดก็จะมีคู่กับเขาสักที แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าหลังจาก สิบสอง พฤษภาคมไปแล้วเนี่ยนะคะ ถ้ายังโสด มันยังไม่มีใคร ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อะไร ให้โสดต่อไปก่อน แต่ถ้ามีคู่หลัง สิบสอง พฤษภาคมไปแล้ว เป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งสติกับชีวิตคู่เพื่อรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะ ในเรื่องสุขภาพ มีปัญหาสุขภาพนะคะ มีการเจ็บป่วย มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยตรวจร่างกายเลยอะค่ะ อาจจะไม่เคย check up ร่างกายเลย หรือว่าอยู่ในภาวะอายุวัยนะคะ ที่ต้องตรวจร่างกาย ก็ว่าแนะนำให้ไปตรวจร่างกายแล้วก็รีบไปเลยจะดีกว่าค่ะ มงคลเสริมลัคนาราศีในปีนี้นะคะ ควรมีองค์พญาศรีสัตตนาคราชเสริมดวงไว้บูชาเลยนะ จะเสริมเรื่องการเงิน หรือบูชาไหว้สักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้ จะได้มีชัยชนะต่ออุปสรรคและตั้งหลักตั้งตัวได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามสยามดวง อมูเลต นะคะ เพื่อที่จะได้อัปเดตดวงชะตากันแบบเจาะลึกประจำเดือนทุกเดือนค่ะ